อต้อนรับสู่เกม Madness Project Nexus นะครับ วันนี้ผมพวกเราจะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่อง แต่ผมไม่เล่นครับ ผมจะเล่นโหมด Arena เริ่มจากธรรมดาก่อนเลย ไม่ แรกๆไม่มีตังค์ skill ก็อัพไม่ได้เพราะเพิ่งมา นี่ก็เล่นก่อนเลย test นี่มึงทดสอบกูใช่ไหมครับ ต่อยเลย ต่อยเลย ต่อยเลยเสียงเสียงหายอ่ะอืม ต่อยเลย สับแม่งเลย อ๋อแม่งหายไปช่วงๆอีกอ่ะ หล่อเลย หล่อเลย มีหมวกแล้วเท่กูเหรอ เออแล้วก็ผมลืมบอกไปว่าผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน ครับ มึงมาดิมึงจะเอากับกูเหรอครับเอากับกูเหรอ เอากับกูเหรอครับ มึงก็อีกมึงก็ มึงก็อีกคนมึงก็อีกคน มาตัวเดิมมึงไปไหน อะไร เอาดี เอาสิ พุ่งแหลน พุ่งแหลน พุ่งแหลนเลย พุ่งแหลน พุ่ง พุ่งแหลน พุ่งแหลน พุ่ง ไม่โดนว่าวอีกกู พุ่งแม่งเลย หมาหมูกับกู หมาหมูกับกูเหรอ หมาหมูกับกูเหรอครับหมาหมู หมาหมูเหรอครับ หมาหมู หมาหมูกับกูเหรอครับ หมาหมูเหรอ จริง กูโดนสกัด กูโดนสกัด มีบาดแผลให้มันมี มีให้หมด หมาหมูแต่กูจะซัดไปทุกทิศทุกทาง เชี่ยอาวุธ ขอหน่อย โอ้ย อ่า ดูดลีเหมือนวันนั้น วาวอีกู แต่ดันโดนเฉย รอแม่งเลย อืม ต่อย อะไร อะไร โอ้โห แม่งตีกูตายเลย อ่า หัวกูแตกเลย ต้องการของหนัก ถ้าแต่ละครั้งที่ซื้ออาวุธก็ต้อง แล้วถ้าจะใช้มันก็ต้องกด สตริงก่อนเลย โอ้ลืมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แหละ มีดบินเลย บิน โยนมีด อื้อหือแม่งต่อยกูคว่ำเลย ปักแม่งเลย อุทัยโบราณ เฮ้ยอืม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  หมัดกูเร็วกว่าหมัดกูเร็วกว่าหมัดกูเร็วกว่า ไป ทุบ อ๋อ หัวคอนเพิ่งมาหลุดตอนตอนนี้คืออะไรวะเมื่อกี้คืออะไรวะ คนปากฉลามอะ ไม่อยากกลับมาย้อนย้อนเล่นเจ้าของอะเคยเห็นเคยได้ยินไหม ของมันย้อนของมันย้อนเนี่ยของมันย้อนเนี่ยย้อนใส่หน้ามึงด้วย ถึงจะไม่ใช่เจ้าของอืม วุฒป้องกัน ดูพิทิศ ให้มันมีเอกลักษณ์หน่อยกูจะได้แตกต่างมั่ง ไปจอห์นวิกเว้ย One shot kill รู้จักไหม one shot kill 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 ไอ้น้อง one shot kill one shot kill เลย หรือว่า two shot kill วะ barrier บอเมื่อกี้ ไทยสกอตนี่ว่ามาถึง barrier กูเหรอวะ เออกูลืมไปกูลืมเพิ่งเล่นกูเคยเล่นนี่วะ มันก็แหลกไปนั่นแหละเกมโอ้โหโอ้โหเกือบตาย โอ้โหติดเลเซอร์ด้วย ยิงให้ถูกจุดยิงให้ถูกจุด ปืนกูคืนมา จริงๆกูไปขโมยของเขามาแหละ แค่แว่นอันเดียวเกาะแม่งโคตรเยอะเลย เสียงแม่งขาดหายอีกอ่ะ เฮ้ย เก็บเวล อุ้ยเลเซอร์ ทองติดเลเซอร์ด้วยโคตรเท่ เกินระยะกู โยน เลเซอร์เลเซอร์ เออนี่แหละเกาะที่แบบไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์ มาทีมันก็ยิงไม่โดนเอง เหมือนเป็นค่าให้โอกาสให้เราพลาดได้กี่ครั้งกี่ครั้งประมาณนั้น มีปืนนี่มันโคตรโคตรอันตรายอุ้ย อันตรายกูได้ไง อุตส่าห์พูดอยู่โยก เนี่ยพอมีนี่ปุ๊บผมไม่เป็นไรเลย เนี่ยแต่ถ้าอันนี้หมดผมก็จะเป็นแผล โอ้โหแว่นแว่นมึงนี่ขนาดไปกับสายตาเลยหรือไงวะ ยิงยิงแล้วแว่นแม่งไม่แตกเชื่อเลย รอยลงรอยร้าวไม่มี พอมี skill นั้นปุ๊บทุกอย่างง่ายเลย อืม คนง่าย ใส่ซื้อหน้ากงหน้ากากไปก่อน นี่น่าจะเหมาะกับนายนะ คุณพกให้มันชำนาญ คุณพกมาแรงขึ้นว่ะ เงยหน้าขึ้น อืม แสกหน้าเลย ยิงแสกหน้า เสี่ยวมันยิงหัวโดนว่ะ อืม มา โอ้ double level up แม่งเอ้ย อัพอัพเกราะก่อนไม่รู้ ไม่รู้ว่ากลัวลูกปืนลูกปืนเต็มตีแน่ ที่ต้องอัพดีก่อนเพราะว่าเพื่อจะใส่เกราะระดับกลางได้แล้วก็ ซื้อพวกนี้ด้วย เออผมชอบอันนี้มากกว่า มันดูมีอะไรเยอะ โอ้ลืมลืมลืมรับเอาลืมอัพอาวุธเลย ที่ไม่อัพหมัดเพราะว่าเราเราไม่ค่อยได้ใช้แล้วแค่นั้นแหละ ก็แค่แบบคือไอ้พวกนั้นก็ถืออาวุธแล้วถ้ากระสุนมันเหลือแล้วก็เอาไปโดเข้ามาแค่นั้นแหละ มันก็เยอะอยู่แล้ว กระสุนน้อยเกินบางที อืมจะเว็บเก้าเว็บสิบแล้ว โอ้โคตรแหลกเลย โอ้ยแหลก อย่าเพิ่งแหลกสิลูก อย่าเพิ่งแหลก เออแล้วก็ ไอไอพวกนี้ก็จะเยอะขึ้นด้วย ลืมแล้วป่ะเออ ช่างเถอะมันเกินไปละ โอ้โห achievement ขึ้นรัวๆเลยเว้ยมึง
อืม ไอดีเยอะก็ยังดี